เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ แล้วจากนั้นก็เป็นท่านสมคิดเชื้อคงนะครับเชิญนะครับ
ครับ ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ครับท่านประธานผมรู้สึกว่ามันจะเป็นวันที่ผมน่าจะภาคภูมิใจวันหนึ่งในการในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรแล้วก็อีกอย่างคือเป็นนักกฎหมายครับ แต่ก่อนครับท่านประธานผมก็เคยมีอาชีพเป็นทนายความนะครับต้องเข้าออกศาลอยู่บางบางครั้งบางคราวนะครับเหตุการณ์ที่เพื่อนสมาชิกของผม นะครับ หมออ่องนะครับปฏิพัฒน์สันติพาดาได้พูดเนี่ยมันก็เคยเกิดในครั้งที่ผมเป็นทนาย ของโจทก์ที่ผมไปยึดที่ดินชาวบ้านเหมือนกัน ในวันนั้นครับผมรู้สึกว่า วิชาที่ผมเรียนเนี่ยผมได้ใช้ในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องเหมาะสมสักเท่าไหร่ แล้วผมได้ยึดที่ดินจากชาวบ้านที่ วันนั้นเขาไม่สามารถอ่านหนังสือออกได้และไม่สามารถสาบานตนในศาลได้ แล้ววันนั้นเองครับผมตัดสินใจหนีปัญหา โดยการที่ตั้งใจว่าผมจะไม่เป็นทนายความ และเป็นนักกฎหมายอีกต่อไป ผม ต้องขอโทษครับ ว่าวันนั้นผมหนีปัญหามา แต่วันนี้ครับผมมีโอกาสว่าผมจะได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง และไม่หนีปัญหานี้อีกต่อไป ผมปล่อยปัญหานี้ให้ เรื้อรังมายาวนานครับ จน ผมได้ตาสว่างล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองจากการลงพื้นที่ของผม แล้วผมก็ได้เจอพี่วินมอไซค์นะครับเขาบอกว่าจะไปสนใจอะไรไอ้เด็กสองคนนี้มันอดอาหาร ผมบอกว่า พี่ ไอ้เรื่องความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับปากท้องนั่นแหละที่พี่บอกว่าสนใจปากท้องก่อนแต่ผมบอกว่า ปากท้องพี่จะดีได้ยังไงครับถ้าพี่ขับวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วพี่เจอตำรวจ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมกลัวตำรวจมากกว่าโจรหรือเปล่า พี่จะมีปากท้องดีในสถานการณ์ประเทศนี้ได้ยังไง เด็กเหล่านี้ ก็อยากทำให้ปากท้องของทุกคน ดี อยากให้ประเทศนี้มีอนาคตเขาแค่มาเรียกร้องครับตอนนี้มันที่สุดแล้ว ว่าผู้พิพากษาที่เรียนกฎหมายมาเพื่อนผมหลายๆคน เรียนกฎหมายสี่ปีต่อเนติบัณฑิตบางคนโอเคโชคดีหน่อยบ้านรวยไปเรียนจบนอกสองใบกลับมาสอบสนามจิ๋วได้เป็นผู้พิพากษาเนี่ย มีความรู้กฎหมายเต็มที่ช่วยรักษากฎหมายหน่อย มันถึงวันนี้ได้ยังไงครับท่านประธาน ที่บอกว่าคนที่รู้กฎหมายที่สุดช่วยทำตามกฎหมาย ผมก็อยากวอนนะครับเพื่อนผมนะครับหลายๆคนที่สืบทอดนะครับมี พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นผู้พิพากษามาเพื่อนผมหลายคน ก็วันนี้ก็มาเป็นผู้พิพากษา บางคนเป็นอัยการครับเราอยู่ในกระบวนการที่บิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตำรวจ ที่ตอนนี้น่ากลัวกว่าโจร อัยการที่รับอะไรมาแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้ผมก็รับรับมาแล้วก็ผมก็ส่งต่อไปเดี๋ยวผู้พิพากษาก็ว่ากันไปเอง นึกว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ ใครก็ทำงานนี้ได้ครับขอแค่สอบติดเข้าใจแหละครับว่าพวกท่านน่ะลงทุนเยอะ ไปเรียนโทนอกสองใบสองปีสองล้านสามล้านบาทตาสีตาสาอย่างผม ไม่มี ปัญญาไปส่งลูกเรียนอย่างนั้นหรอกครับ แล้วตอนนั้นผมก็ไม่มีโอกาสไปเรียนเหมือนเพื่อนผมผมจบนิติธรรมศาสตร์เพื่อนผมรอบตัวผมอ่ะส่วนใหญ่ไปวิธีทางนี้หมดแล้วครับสุดท้ายคุณก็มีตังค์แล้วคุณก็หาทางได้ง่ายที่สุดแล้วคุณก็อยู่บนห่วงโซ่ของอำนาจของประเทศนี้เพราะคนคุณเองก็รู้ไงครับว่า ถ้าคุณไม่เป็นผู้พิพากษาคุณก็ถูกระบบบ้าๆของประเทศนี้รังแกเหมือนเดิม ประเทศนี้มันอยู่ที่คุณชื่ออะไรคุณตำแหน่งอะไร หรือไม่ก็คุณมีตังค์เท่าไหร่ไงเราอยากอยู่กับประเทศอย่างนี้จริงๆเหรอครับ สุดท้ายครับผมขอฝากไว้นะครับ เป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่าเป็นความจริงอย่างยิ่ง และเป็น น้องผมที่พูดไว้นะครับ เขาได้พูดว่า ในเมื่อศาลเป็นที่ที่ใช้สำหรับการนำความจริงมาพิสูจน์ แล้วเหตุใด จึงจองจำความจริงไว้ ไม่ให้ความจริงได้ประกันตัวออกไปพิสูจน์ตนเอง เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครับและคำพูดนี้ก็คือเป็นคำพูดของน้องเพนกวินพริชชีวรักษ์ ยังไงฝากศาลท่านช่วยกรุณาด้วยครับขอบคุณครับ